สวัสดีครับพบกับรายการ Advance Cast Gaming แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมเจอจุด fail ที่สองแล้วครับ ดูครับ monster พ่อมันเกิดเยอะอย่างนี้เลยครับ เนี่ยตีก็ไม่โดนครับ ดูอืม อืม
เจ้าด้วยดัชนีนี้
เนี่ยตีไม่โดนครับ นี่ครับตีไม่โดนครับโคตรเหี้ยเลยครับเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีไม่โดนครับ แล้วก็จุด fail จุดหนึ่งนะฮะไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ดูดิ แม่งคนละด่านกันเลยอ่ะ
ขอลงทานเจ้านั่นซะ
เอามั่งเอามั่ง
ข้าขอลงทานเจ้านั่นซะ
แม่งมาจากไหนวะใช่ไหมคุณแปะมันมาจากไหนวะ
ไม่รู้
ไปไปไป
เราลงด้านของดำหรือเปล่า
งงว่ะมันมันรวมกันได้ไงวะ เนื่องจากว่าดันนี้นะฮะไม่ผ่านนะฮะจากกรณีนะฮะไม่ผ่านนะครับ อย่างโยนี่ครับ ดูครับเสียงภาษาไทยที่ผมทำเองฮะมีก็มีแค่สามท่าครับท่านี้
เสาพิพากษาข้าขอลงทานเจ้านั่นซะ
อ่า
พรเทพเจ้า
ขอเทพเจ้านะฮะ
เจ้าด้วยดัชนีนี้
ข้าจะหยุดเจ้าด้วยดัชนีนี้
เสาพิพากษาข้าขอลงทานเจ้านั่นซะ
เป็นไงครับเมฟไหมครับ อันนี้แค่เวอร์ชันทดลองนะฮะแม่งเอามาทำเล่นดู อะไรเนี่ย เอาเก็บไม่ได้กำ
เสาพิพากษาข้าขอลงทานเจ้านั่นซะเสาพิพากษาข้าขอลงทานเจ้านั่นซะ ข้าหยุดเจ้าด้วยดัชนีนี้ดัชนีนี้
โอเคเลิกเล่น คิดว่าไงกับจุด bug ของเกมนี้บ้างครับคุณแปะ
อืม อ่าไป อย่าเอาแต่ว่า เดี๋ยวเข้าไปด่า จี เอ็ม แป๊บหนึ่ง
ว้าว เล่นเกมเลยวันนี้
พรเทพเจ้าพรเทพเจ้า
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่องกันนี่นี่บล็อกบล็อก
ข้าหยุดเจ้าด้วยดัชนีนี้
นี่คือความเกรียนครับ
เสาพิพากษาข้าขอลงทานเจ้านั่นซะ
ไปไปไปจุด fail ขอ จบแค่นี้นะฮะกับช่วงจุด fail ครับผม แล้วก็อยู่ในช่วงกากเกรียนด้วยนะเพราะมันเกรียนแล้วก็กากมากนะฮะ อ๋อ